สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาเหตุถอนตัวคดีแตงโม บุญถาวรเผยแล้ว ปมสาเหตุถอนตัว ยุติบทบาทที่ปรึกษาคดีแตงโม จากกรณีที่นายบุญถาวรที่ปรึกษาสสเต้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กขอยุติบทบาทตัวเองในคดีแตงโม และจะไม่ทำหน้าที่ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายคดีแตงโมอีกต่อไปทำให้หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดนายบุญถาวรเปิดใจกรณีดังกล่าวผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวระบุว่าก่อนหน้านี้ตนเข้ามามีบทบาทได้เนื่องจากสสเต้แต่งตั้งให้มาดูแลคุณแม่ของแตงโมช่วงนั้นเกิดกระแสชาวเน็ตวิจารณ์กันเยอะหลังจากแม่แตงโมส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คตนเข้ามาช่วยปกป้องสิทธิ์ของคุณแม่คอยดูแลดำเนินคดีคนที่คอยมาคอมเมนต์ให้เสียหายหลังจากที่ตนเข้ามามีบทบาทในคดีมีคนโยงนิทานของตนว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมดังนั้นจึงขอถอนตัวยุติการเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายคดีแต่ยังเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวสสเต้และแม่ของแตงโมเหมือนเดิมส่วนนิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดตนยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับคดีเพราะเคยบอกไปแล้วเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องที่ตนแต่งขึ้นมาขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ